และในตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง
ตาบวมบวม
ตาบวมหน้าบวมกันนิดหน่อยนะคะอะไรที่
เออ
อุ้ยไม่เคยเห็นทุกคนก็จะได้เห็น คือการที่จีตื่นเช้า
เออ
<laughs> มาแล้วจ้า
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วโอ้ผมตื่น
อันนี้ import from ระยอง
ตั้งแต่ ตีห้า สวัสดีฮะ
มี มีฮะ
นัดดูตัวใหญ่ขึ้นปะ
โอ้ย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jhee Aroonwan ด้วยค่ะ แล้วก็นี่อยู่กับ
แอนทิชา Channel
เออฝากทุกคนเข้าไปดูช่องแอนนิชา Channel ด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยพวกเราก็ได้มีการจัดงาน Unlock Trade Your Setup ใช่ไหม
Unlock your trade
<laughs> โอเคจำชื่อผิดนิดหน่อยเช้าเช้า
เช้าไปหน่อยเช้าไปหน่อย
ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศด้วย เพราะนานๆทีเนี่ยเราจะเราจะได้จัดกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ้ยมีเทรดเดอร์มากันเยอะมากประมาณ สามสิบ กว่าคนได้นะคะ ก็จะพามาทำเหมือนเป็นแบบ เอ้ย vlog ไม่รู้สั้นหรือยาว แต่ถ่ายไว้ก่อน <laughs> ให้ทุกคนมาดูนี่ก็คือแปดโมงครึ่ง อาจจะตาปูดๆกันนิดหน่อย เดี๋ยวมารอดูบรรยากาศวันนี้กันนะคะ
ไปดูกันว่า speaker งานนี้เป็นใคร
เอ้ย ไปดูกันเนี่ย
ตอนนี้พี่บอกจะไม่ไม่เอาแล้วใช่ปะ
และนี่นะคะ speaker ของเราคนแรกคุณฟิวเจอร์
ฮะแต่ตอนแรกพี่บอกจะไม่เอาใช่ปะ ก็ไม่ไปสักที
Trade the Future นะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ฝากช่องด้วย มาเด้งมาเยอะ
อันนี้ได้นอนหรือยังฮะ
อะไรนะ
ได้นอนหรือยัง
แน่นอนแล้ว
กี่ชั่วโมง
เอ่อสามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงก็ยังเยอะอยู่นะ
สามชั่วโมงเหรอเฮดวันสามไง
เรา เรานัดอะเรานัดอะได้นอนกี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง อันนี้ออกมาจากระยองตอนหกโมงเช้านะคะ
ใช่
มาถึงตั้งแต่แปดโมงคือสุดจริง
สุดจริง
สุดจริง อาจจะง่วงๆนิดหน่อย แต่เราจะบูตด้วยกาแฟ
เออสั่งกาแฟดีกว่า
ซัด ผมซัดไปแล้วหนึ่ง
เอาซัดไปแล้วเหรอ โอเค
ใช่
และนี่นะคะ speaker คนที่สองของเรา คุณเมย์
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ตื่นเต้นมาก
เออ
เบลอมากแล้วก็นอนน้อยด้วย
นอนน้อยด้วย ไม่เป็นไรเราแก้มแดง พลังงานเยอะค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่า เฮ้ย คนเริ่มมากันกี่โมง งานเป็นยังไงเนาะ
จัดไปค่ะ บอกเลยว่าเนื้อหาแน่นๆแน่นอน
จัดไป เออ เตรียมกันมาอย่างยาวนาน บอกเลย
ตาดำหมดแล้วนะ
<laughs> ไปค่ะ
ไปค่ะ จะได้แบบว่าทำไฮไลท์เวลาใส่มา
เป็นไง อันนี้คือผลงานที่เราทำเอง
เมื่อกี้เลย สวยไหมคะ
เบลเหงื่อแตกเล็กน้อย
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักในงานวันนี้
นี
โบรกเกอร์ Connext ที่พวกเราไว้ใจ
่ <laughs> และตอนนี้นะคะ ใกล้จะสิบโมงแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่เทรดเดอร์ของเรานะคะ เริ่มที่จะหลั่งไหลมาแล้วก็มารอดูกันว่าพี่ๆเขาจะมากันกี่โมงบ้าง ตอนนี้จะให้แอนทำหน้าที่เป็น register นะคะ ในการ <laughs> รองรับเทรดเดอร์ที่เข้ามาในวันนี้ ใครเข้ามาก็คือ
Register หลักของเราหายไปแล้วค่ะ อันนี้ต้อง
โอ้สวัสดีค่ะ นี่เทรดเดอร์ของเรามาแล้วนะคะ คนแรก
พี่จะกิฟถอดหรือยัง
อะไรนะ
ถอดหรือยัง
ถอดแล้วครับ
เอ๊ะ
<laughs>
เป็นพอร์ตการลงทุนของเรานะคะก็คือหนึ่งล้านบาทนะคะในแต่ละตาเนี่ยนะคะเมย์จะให้ทุกคนเนี่ยก็คือใส่เงินลงทุนนะคะแต่ในนี้อ่ะอ่ะอ่ะสิ่งที่สองสิ่งที่สอง
เขียว
เออมีใครตามโค้ชฟิวอีกไหมคะมีใครตามโค้ชเฮ้ยตามโอ้โห
เฮ้ย โอ้
เริ่มตามเยอะขึ้นนะ
มีใครใส่ล้านหนึ่งไหมครับ
เริ่มตามเยอะขึ้น
มีใครใส่ล้านหนึ่งไหม
เออ อะไรดีอะไรดี เออมีคนเชียร์แดง
อ่า
อ้าวสีเขียว อ่ะนะคะแชร์หน่อยนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยนะคะช็อตไหนเนี่ยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยพอร์ตแตกนะคะแล้วทำไมเราถึงเทรดประมาณนี้
ใน Connect ที่แบบว่าแชร์เรื่องของแบบว่ามันต้องมีการ เอส แอล มันทำให้เราเริ่มแบบโอเค
ไป
ถ้ามันจะบอสนะครับ เราต้องตีไปหาเนื้อนะ ถ้ามันปิดไส้เนี่ยเราไม่นับ ถ้าปิดไส้คือหลอกนะครับ บอสหลอก
ใช่ไหมซีบอล
เหรียญเลยพี่เดี๋ยวใช้สามปี
เออสามหมื่นเหรียญไปเลย
สามปีเนี่ย
เสียภาพพจน์เลยช่องนี้ เสียภาพพจน์ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะฮะ
ตลกดีจริง ๆ เลย
เรียกว่า ตลกแบบไม่ได้นัดแนะ
โอเคครับ
ถ้าเกิดทันชวนชื่นคงไม่เกิดอ่ะ
ห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน
จบจบเลย ห้ามหนีกลับ
เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นมาแชร์ครับเดี๋ยวเพิ่งหนีกลับไปก่อน
สนิทกันจริง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโมฮอมไว้หน่อยครับ
ใช่ น้องโมฮอม
สวัสดีครับมอมนะครับ แล้วช็อกแล้วแล้ว sell sell ยังไงอ่ะ ถูกไหมก็
จบไปแล้วนะคะสำหรับ อีเวนต์ในวันนี้ Unlock Your Trade Setup ตอนนี้พวกเราก็ <laughs> เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวเก็บของแล้วก็จะกลับกันหรืออาจจะแวะทานข้าวกันนิดหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกมากๆเลย คนมาเยอะมาก ไม่มีใครแบบ ไม่มีใครไม่มาเลยนะคะ ปกติถ้าลงทะเบียนแล้วอาจจะมีคนมาหรือมีคนไม่มาบ้าง แต่ว่าสำหรับอีเวนต์ในครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครไม่มาเลย แล้วทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีมากๆตั้งแต่ สิบ โมงจนถึงตอนนี้นะคะ เกือบจะห้าโมงสี่สิบแล้ว ก็ค่อนข้างนานนะ เป็นวันที่สอนครบรสแล้วก็มีกิจกรรมมีเกมสนุกๆ มากมายเลยนะคะ ก็ไว้ในอีเวนต์ถัดไปเนาะ ถ้าทุกคนอยากจะเข้ามาร่วมจอยกิจกรรมด้วยกันแบบนี้นะคะ แนะนำเลยว่าคอมมูของจีเนี่ยก็ดูแลทุกคนแบบเต็มที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวคลาสเรียนเอง หรือว่าอีเวนต์ต่างๆ กิจกรรมมากมายนะคะ ที่พวกเราพยายามคิดแล้วก็พยายามที่จะรังสรรค์ให้มันออกมาสนุกมากที่สุด ถึงแม้จะเป็นในเรื่องของการเทรด <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้เจอกับทุกๆประสบการณ์นะคะ แล้วก็สามารถ enjoy ไปกับมันได้ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ หากเราได้มาเรียนรู้หรือพัฒนาตนเองเพิ่มเติมนะคะ ยังไงเดี๋ยวจีขออนุญาตปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกัน เผื่อว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Jhee Aroonwan ด้วยนะคะ หรืออยากจะคอมเมนต์แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกันสนับสนุนช่อง Jhee Aroonwan ด้วย ยังไงก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านด้านล่างเช่น เดียวกัน ในวันนี้จีขออนุญาตไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย